สรุปข่าวเด่นในสัปดาห์นี้ เดินหน้าผลักดันนโยบายมุ่งใต้ใหม่ ไต้หวันขยายฟรีวีซ่าให้ไทย บรูไน ฟิลิปปินส์ และรัสเซียออกไปอีก1ปี แรงงานไทยกลับจากไต้หวันพบเชื้อไวรัสโควิด -19 ศูนย์บัญชาการกลางป้องกันโรคติดต่อไต้หวันทำการสอบสวนเร่งด่วน นักศึกษาชาวต่างชาติที่ต้องการทำงานพาร์ทไทม์ต้องมีใบอนุญาตในการทำงาน คูปองเงินสดกระตุ้นเศรษฐกิจ3เท่าเกิดความเสียหายสามารถโทรไปขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วน 1988 สวัสดีค่ะเชิญรับชมข่าว NIA เพื่อที่จะเดินหน้าผลักดันนโยบายมุ่งใต้ใหม่ กระทรวงการต่างประเทศไต้หวันประกาศว่าตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมเป็นต้นไป ไต้หวันจะมีการขยายฟรีวีซ่าให้ไทย บรูไน ฟิลิปปินส์ และรัสเซียออกไปอีก1ปี จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม ปีค.ศ. 2021 กระทรวงการต่างประเทศยังกล่าวอีกว่าเพื่อให้ความร่วมมือกับศูนย์บัญชาการกลางป้องกันโรคติดต่อไต้หวันในมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 กระทรวงการต่างประเทศได้ออกมาประกาศระเบียบการเดินทางเข้าประเทศและการขยายระยะเวลาฟรีวีซ่าเท่านั้นแต่ยังไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาไต้หวันในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคแต่อย่างใด ศูนย์บัญชาการกลางป้องกันโรคติดต่อไต้หวันกล่าวว่าเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 27 กรกฎาคม ไต้หวันได้รับแจ้งเตือนจากทางการประเทศไทยว่าพบผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ได้เดินทางจากไต้หวันกลับเข้าประเทศไทย เบื้องต้นพบว่ากรณีดังกล่าวเป็นแรงงานไทยที่ทำงานในภาคเหนือของไต้หวันและเดินทางกลับเข้าประเทศไทยเมื่อวันที่ 21 ซึ่งได้รับการวินิจฉัยว่าติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในวันที่ 25 ศูนย์บัญชาการกลางป้องกันโรคติดต่อไต้หวันกล่าวอีกว่าในกรณีนี้นอกจากจะทำความเข้าใจในประวัติของผู้ป่วยและการตรวจโรคจากทางการไทยแล้วยังจะต้องดำเนินการสอบสวนพร้อมต้องประสานงานกับหน่วยงานสาธารณสุขในท้องถิ่นเพื่อติดตามผู้ที่ใกล้ชิดและกับผู้ป่วยในไต้หวันมาทำการตรวจโรคและกักกันหากมีอาการป่วยก็จะส่งไปกักกันที่โรงพยาบาลทันที ขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ